เพราะถ้าสองไม่ออกลงมึงเข้าลงแทน
กระแทกมาน้อง
เฮ้ย
กูบอกเลย
กระแทกมาน้อง
ราชินีกูมาไอ้สัตว์
สาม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 
คิงอย่างมึงอ่ะ
ขอผ่าน
อ่าลุยไป
สอง
ลุยไป
เอ้า
เฮ้ย
สิบเฉยเฉย
ไม่ให้กูเล่นเลยสัตว์
สิบเฉยเฉยสิบเฉยเฉย
กูกะว่าลงน้ำต่ำกูอุตส่าห์เชียร์
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับสวัสัดีครับวันนี้เรามากับเกม
บ
ป๊อกเด้งผมเป็นเจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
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 เรามาเล่นสลาฟกันนั่นเอง
สลาฟง่ายๆทุกคนเคยเล่นกันอยู่แล้วหลายๆคนเคยเล่นกันอยู่แล้วแต่ถ้าใครไม่เคยเล่น
ถูกต้อง แต่ อ่า
ไปดูกฎกติกาครับ
ภาพกลับมาแล้ว
ง่ายๆนะง่ายๆง่ายๆง่ายๆใช่
นะ แบบง่ายๆทุกคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วหรือใครยังไม่รู้ก็ดูกติกาเมื่อสักครู่เมื่อสักเมื่อ
ใช่
มาคู่
เมื่อสักครู่นี้
เมื่อสักครู่นะ
เมื่อสักครู่นู้
นะฮะก็นี่แต่ว่าเราจะไม่เล่นกันแบบธรรมดาอยู่แล้วนะมา Attacker
อ่า อ่า
อืม
ทั้งทีแต่จะเป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวรอดูแล้วก็เราจะ
เดี๋ยวรอดูดีกว่า
ให้ผ่านเราแรกก่อน
ไม่มีการรี
อ่าถูกต้อง
อ่า
อ่าคือบางคนเขาเคยเล่นในแอปมาหรือเคยเล่นในอะไรมาเนี้ย
ถูกต้องถูกต้อง อ่าในเกมในอะไรแบบ
สองเกมสามสองเกมสามเกมสี่เกมอะไรเงี้ยเขาก็จะรีแต่นี่เรา
อ่ะ
ใช่
ยาว
ยาวใครคิง
พอเราจะได้รู้ว่าเอ้ยการที่เรามาเล่นกันเนี่ย
อืม
ใครจะเป็นคิงได้นานที่สุด
อ่า
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ของแท้
ต้องรอดู
นะ
คุณพร้อมหรือยัง
พร้อมละ
คุณพร้อมหรือยัง
เดี๋ยวพร้อมแต่เมื่อวาน
เฮ้ยคุณพร้อมหรือยัง
นี่
ผมพร้อมอยู่แล้ว
อืม
คุณพร้อมหรือยัง
ผมไม่พร้อม
อ่ะคุณแจกเลย
อ่า
เอาเลย
ได้ไป
ขึ้นราววัน
อ่ะโดยที่ตาแรกเนี่ยใครที่มีสามดอกจิก
อ่าต้องเปิดก่อน
อยู่ในมือจะเป็นคนเปิดก่อนนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ว้าวมาดิ
อืม
เฮ้ย
แล้วผมมาแค่ละ
อืม
เฮ้ย
เออ
ถือว่าไม่แย่
เรื่องอะไรครับเนี่ยเล่นไพ่อะไร
ผม all in
เฮ้ยไม่ใช่
ถือว่าไม่แย่
โว้ว
หรือแย่วะ
ไพ่คิงเหรอจากไพ่คิงวะ
โอ้โหเฮ้ยเอ้ย
ผมขออนุญาตนะเพราะผมได้
นะพะมึงเจออีกใบหนึ่งอยู่ในมือ
เออคุณดึงไม่ได้แล้วนะคุณ
ไม่มีไม่มี ไม่มีครับ
ห้ามชักว่าวนะครับ
ไม่ใช่ชักกลับ
เอาชอบชอบ
ชอบชอบชอบ
ชอบอะไรก็เลย
ไม่ชอบ
เกมดิชอบ
เป็นกูเหรอ
วนขวาเดี๋ยวไม่ถูกใจ
จับไปได้ที่มีดูไปเกิดปะโค
ยัด
แปลว่ามันถือ
เป็นไปได้อ๋อไม่ชอบ
สองดี
ร้องเพลงมาเลยอ่ะ
อุ้ย
เก้าแจ็ค
แล้วผมนับเลขไม่เป็น
ผมผ่าน
เอา
คิง
โอ๊ยโอ๊ย
ผ่านไปเดี๋ยวเปิดแจมๆให้
อืม
มีธุระปะเนี่ย
สวัสดีครับพี่ดี
มีนะ
เออ
แล้วผมไม่ให้ไง
เฮ้ย
ฮะ
ผมไม่ให้พี่เล่นหรอก
อะไร
ผมผ่าน ไม่ยอมเล่นอะไรกันวะเนี่ย
ไปเอาไปไปไป
นี่เหรอ
คือแค่อยากลงไพ่ตัวเองแค่เนี้ย
แค่อยากชนะ
หมอบหมดแล้วครับทุกคนหมอบหมด
นี่ก็ ไอ้ไอ้เลิฟแยกเอ็ดเลยนี่หว่า
เฮ้ย
เออ
มึงแยกเอ็ดเล่นเลยเหรอ
ได้
เฮียโคตร
ยัง
ของ
ล้ำ
ว่าโคตรตึง
จริง มิน โอ้โห
โอ
สุด
ไอสัตว์
้
ซอย
ผ่านเลย
ผ่านด้วยคน
ผ่านด้วยไปเลย
มึงอะไรวะน่ะสามใบสิบ
เอาหู นี่มาเล่นอย่างนี้ดีกว่า เล่นง่ายๆ
โอ้ก็ยังไม่ดี
ดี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 
โอ๊ย
ดีดีดี
สวย ไม่ดีละ
ไม่ดีอะไรหมุน
โอ้ย ได้แค่นี้แหละนิดนิดนึงก็คือนิดจริงจริงๆอ่ะผ่าน
อึ๊บ โอ้ย
ไอ้มินไพ่มึงดีจังวะ
น่าเลย
ไพ่คิงครับ
ไพ่ผมแม่ง ไม่ work เลยว่ะ ไม่ต้องสู้มินเดี๋ยวเปิดให้เบาๆ
โอเค
เลิฟ
สองใหญ่สุดเหรอผมผ่านไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
นี่เริ่มผ่านไปแล้ว
โอเคผ่านครับ
ของใหญ่สุดไพ่บ้าอะไร
โอ้ยโอ้เก็บไว้นานเก็บไว้นาน
บอกแล้วเดี๋ยวพี่จัดให้
เอาดิ
เก็บไว้นาน
ตามผมมา
เออ
เออ
เดี๋ยวไอ้มีนก็ข้ามอีกอ่ะ
นี่ไง
นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
มีมันมีอะไรแบบบ้าๆบอๆเยอะนะ
เฮ้ย
เฮ้ยดอกได้อันนี้ ดอกแดง
เขาเรียกดอกแดง
ดอกแดง
โอ้โห
ดอกแดงดอกแดกดอกไหล
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้ โอ้ยผ่านครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
อ่ะ
โอ้ย
เอาเลย
เฮ้ยผ่านผ่านผ่าน
สองใบที่สอง
สองใบที่สองว่ะ
น่าจะมีไม่มีคนโซ่ละ ว้าเก็บไว้เยอะ
สวย
ไป
ไม่สวยแล้วเปล่านี่ไอ้มีข้ามมัน
สวยอยู่ยังสวยอยู่
ผมผ่าน กูแย่ละงานนี้
ผ่านเหมือนกัน
มันจำเป็น
อันนี้อันนี้ใครมาใบเดียวพี่บอม
ผมเอง ผมผ่าน เฮ้ยสองมันเยอะจังวะขาดเหลืออีกใบหนึ่ง
เฮ้ยไล่ลงไล่ลง
ไล่ลงไล่ลง
ผมผ่าน
ได้ผ่าน
แม่ ว่าไงครับ
อ่ะ
ผ่านผ่านผ่าน
มงกุฎอยู่ไหนมา
ไล่มัน
นี่
ดิ
เออ
เอ
พี่บอม ผมผ่าน
อืมผ่านเหมือนกัน
เอาดี
กูโดนแล้วงานนี้ กูแตก
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ชาเลยครับอุ้ยโอ
อ โอ้
ไอ้ยังรออยู่ตั้งนานเหรอ
้ย
ยกระดีโบ
เอ อ
นี่ไพ่ผมดีจัง
โอ้โห
ผมผ่าน
เปล่า
เอาเดี๋ยวทำให้
มึงอะ
นี่สองหนึ่งแยกแบบนี้โดนกู
อุ้ย แล้วกูว่ามีคู่ตรงนี้
ผ่าน
สวัสดีครับพี่ วายเดบดีวู
มึงกับกูอ่ะดูกันว่าจะนอนบ้านหรือนอนคอกม้าคืนเนี้ย
อันอันนี้ให้ต่อเปล่า
มีใคร
ผม
ไม่มี
ตอบไหม
ผ่าน
ไม่มี
โอเคอ่ะไม่มีมา
แล้วใครจะต้องเริ่ม
เด้งผม
เฮ้ยเด้งพี่บอม
โอเค
เด้งมา
โอ้ไม่มีใครต่อ
โ
โอ้
อุ้
อ้ย
ย
กูว่ากูเจอสลาฟแล้ว
ย
เอาสิ
สูงไม่ถึงเจ็บนะ
เอาสองลงมา
ล้ม
โว้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เล็กกว่านะ
อุ้ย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 รักไก่
เล็กกว่าเล็กกว่าเล็กกว่า ดอกเล็กกว่านะครับ
มีลักไก่นะ
ผ่าน
แล้วพี่ลงทำไมของพี่เนี่ยอ๋อรองเท้า
อ๋อ
โอ้ยเยี่ย
ผ่าน
อ่าแยกเอ็ดมึงเข้าคอกม้าไปเลย
โอ้แปดเก้าแต้ม
ไปครับ
อ่ะ
มึงเข้า
ไป
แล้วนี่
คอกม้าไปเลย
ทำให้ด้วยครับ
ความเป็นสลาฟที่ไม่เหมือนสลาฟทั่วไปนะครับเราเล่นกันแบบว่า
ได้
สลาฟแบบเรียวๆสลาฟอินโร
เรามาละราชา อ่ะ
ราชานะขออนุญาตนะครับ
อ่าคืนนี้คุณโดนไอมีน
มี
ผมเป็นควีน
แต่คืนนี้คุณนอนกับผม
จัดไปฮะชาวบ้าน
ผมคือชาวบ้าน
ชาวบ้าน
ลูฟี่
ผมคือชาวบ้าน
แบบนี้
อ่ะ
เฮ้ย
เด็กคอกม้าไต่
สลาฟ
ใส่ใส่ให้ครบชุดก่อนพี่ไป
ด้วย ไอเด็กคอกม้า
เออเราไม่ได้มีอย่างเดียว
ครับ
ราชาป้ายเลย
โอ้อ้าว
ตัดหน่อย
คุณใส่เป็นบิกินี่เลยคุณเอาคุณเอาลงเซนเซอร์หน่อย
เอ้ยเอาลงหน่อยเดี๋ยวติดเหลือง
แล้วติดเหลืองนะ
มันใส่ไม่ได้ดูไซส์
เอาลงอีกพี่เลิฟ
เดี๋ยวแค่หัวนมแค่หัวนมพอเดี๋ยวติดเหลือง
เออเออสวยสวย
เออ
ผมว่า
ตัดตัดหน่อยดิมันจะได้ขยาย
ผมว่าไม่ต้องตัดหรอก
ไอ้ตัดใส่เป็นเกาอกเลย
ผมว่าไม่ต้องตัดหรอกเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ปีบไปเอง
มาดิมาดิมาดิขยับมาดิ
อ่า
ขยับมาก่อน
กำลังสงสัยอยู่กูจะทำให้ยังไง
ไม่ไม่ มานี่ก่อน
โอเค
เดี๋ยวติดไมค์กันติดไมค์กัน
อันนี้ต้องไปกี่ทีพี่
ไปทีเดียว อ๋อนี่เขาเว้นไว้ให้ติดไหม
อ๋อ มานี่มานี่
พอดี
ปวดหัวคิวอยู่
กูกระเถิบไม่ได้แล้วตอนนี้
ปวดหัวคิวอยู่แล้วมันมา
อ่าอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นแบบว่ารอยของการ
ไปเดียวพอ
ม
ทำงานไง
ทำงาน
า
รับมันก็ต้องทำงานให้พระราชาหน่อย
ทำงาน รับ มึงนี่ไม่พ้นใบนี้จริง
เออเนี่ยค่อยหน้าดีสุดหน่อย
ลมยากเลยอย่างงี้ลมยากเลย
จริง
กูจะก่อกบฏซะหน่อย
ไหวกูต้องหาชู้ช่วยกันล้มละ
อ่ะดิเริ่มก่อน
อากอกบฏ
ผมก่อนเหรอ
อ่ะ อ่ะฮะ
กูสาม คูณสองเป็นหกครับ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
คู่เจ็ดครับ โอ้โห
ไปเล
ไพ่คิงมันโคตรเดือดเลย
ย
เกินไป
ว่ะ
ไปเลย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 
ป้าคิงไปเลยเล่นไปคนเดียวเลยไปเลย
อ่าผมเปิดให้
กูเซ
คู่สี
เปิด่แบบได้เล่น
อ่ะสวยคู่ห้า
เว้ อใกล้ไปเข้าคู่นะ
คู่เก้า
กูบ้าน
อะ ใช่เลยผ่านนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิงเล่นอย่างงี้คิงเล่นอย่างงี้
เฮ้ยคิงผ่านเหรอกูเก้าคิงผ่านเหรอ
ผ่านครับผ่านผ่านให้เล่นไง
อะไรอ่ะ
ครับผมอ่าน่ะ
เอาดิเอาแบบเบาๆมา
สี่ครับ
ได้ยังพอได้ขยับ
เฮ้ย
หก
ขอขยับหน่อยครับ
เจ็ด
ไปครับพ่อ
<laughs>
ดอกแม่งดีชิบหาย
ดอก ดอกแน่นซะด้วย ผ่านผ่านผ่านครับผ่าน
อาผ่านครับ
ตาผมใช่ไหม
เอาเลย
ได้ครับคิง
แปด
ตุ๊บเขาให้สิบ
สิบ
มาเล่นกันมามาเล่นด้วยกันมา
ตู้เข้าไปพี่ นี่ไง
เอาดิแล้ว
นี่ไงดอกถูก
ดอก เอาดิ
แจ็ค
แจ็ค
แจ็คตัด
สู้เข้าไปพี่ชาย
จริง
พี่สู้อยู่ละ
เอาให้ขาดใจไว้น้องเอ้
เวอ
เฮ้ย
ย
ร์
เอาดิคิง
คิงสู้เข้าไปพี่ชาย
เอาดิเฉือนดอก
เฮ้ย
เวอร์
สู้เข้าไปพี่ชาย
เอ้ยถ้ามีอีกเหรอ
รอเล่นไม่มีละ
โอเค
เอ้ยถ้านี้ถือว่าดี
แล้วโลมา
มันเคลียร์หมดหมดเด็กแล้วตอนนี้
เออ
ไม่หมดล็อก
มา
มึงห้าวนะกูบอกก่อนมึงห้าว
อ๋อมันตองสอง
อื
ใช่ป่ะมึงให้มันไปสองใบใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องสอง
มไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ตองสอง
ไม่รู้
รู้เพราะเพราะกูมี
นี่อ๋อ
กูมีหกใบ
ไอ้เจ๊กมึงทำไพ่เหรอ ไม่ได้ทำ
มีสี
ไปแล้ว
นี่เลิฟ
ไม่สู้อยู่แล้วใครจะไปสู้ได้
ต่อให้กูไม่เป็นราชา กูก็จะขัดแข้งขัดขามึงไอ้สัส
มาเป็นเมีย ว้าย
กูผ่าน
กูขอเปลี่ยนดอกได้ไหม
ได้
อ้าว
โอ้ย
อืม
กูผ่าน
กูมีหกใบไอ้เหี้ยเปลี่ยนดอกจิกมีสามอันนะ
เชี่ย
อุ้ย มันแยกดอกมันแยกแล้วมันแยกคู่แล้ว
มันมีสอง
ก็ใช่ไง
เผลอๆมันมีคู่
ใหญ่กว่ากูทั้งคู่เลย มึงเอาไป
เอาไม่มีใครนะครับผม
เออ จบแล้วเหรอ
ยังแต่เล่นยากชัวร์
แต่มันมีสองอีกใบอ่ะ
นะ
ใหญ่กว่ากูอยู่ดี มันได้ดอกดีกว่า
มึงไม่มีตองเหรอกระแทกดิ
เออ
ต้องกระแทกแล้ว
ไม่เอ้ย
ไม่มีให้ดิ
ฮะ
อ่านครับ
ถึงตาผมละ
อ่ะ
เฮ้ยอ๋อนี่
เฮ้ย
ตองต้องลง
กระแทกไว้ลูกพี่
กระแทกไป
ต่อเก้า
แย่
เอาดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง มึงใครเนี่ย
ต่อเก้า
ฮะ กูมากันแค่นี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่มันเลขหก
มึงก็ไปตั้งช่างสังเกตซะแล้วล่ะ
อันนี้ถือแบร์ไต่แล้วนะ
นี่มันเก้าเก้าหก
เอาไงมีไหม
ไอ้เหี้ย
ไม่มี
เลขมันกลับ
ไม่มี
ไม่มี
ด้าน
แล้วกูเมื่อกี้คิงแบบสั่นแบบวิ่งแบบอัพเวลอ่ะยิงสองอ่ะ
เฮ้ยไม่เขิมเลย
ต่อเลยครับ
ไม่มีช็อตงง
กูให้นะเมื่อกี้กูให้นะ
พี่เลิฟ
ดีนะผมตาไว
โคตรเฮีย โคตรเฮียใจ
กูว่าแล้วไปหยิบจากข้างหลังมาข้างหน้าไอ้เหี้ยแล้วข้างหน้าสุดคือเก้าเมื่อกี้
เก้าเก้าหก กูไม่น่าเอาสองไปเล่นกับคิงเลย
ครับ
ข้าม
คิงมันก็คือคิง
อ่ะพี่บอมยังได้ลง
มันข้ามไปเลย
<laughs> มาเป็นสี่เหลี่ยมเลย
ไอ้เหี้ย
เหลี่ยมมาเลยนะเมื่อกี้
ง้างรออยู่
เฮ้ยลืมอ๋อผ่านไปแล้วลืมผ่านไปแล้ว
เออ
ผ่าน
ครับ
เอาไปครับ
เว้ย
เฮ้ยดี
ผ่านครับ
เฮ้ยกูเล่นก้นด้วยสิ
ไม่ใช่
เอา
แต่ขยับไปเฉยเออผ่านครับ
ได้เล่นไม่ไม่เริ่มผ่านแล้วได้เล่นได้เล่นกูจะเคลียร์เฉย
อ๋อ
จะเคลียร์ไปเฉย
เริ่มลงมาพี่ชาย
กูยังไงก็แพ้ว่ะ
ผ่านครับ
มา
แจ็คครับ
แจ็ค
ผ่าน
เจ็ด
มา เฮ้ย
ควีนเมียเก่า
โดนกูอีกคืน
เมียเก่า
โดนกูอีกคืน
ตับพอ
โอ้ย
นี่สลาบอะไรวะเนี่ยอ้าวดอกเฉือน
จบแล้ว จบแล้ว
ชุดเดิม ตับเขาให้แมม
โอ้ผ่าน
หมด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตองเก้าไม่เอาลงมาวะ
เอาลงไปแล้ว ต่อเก้า
อ่า
เฮ้ยเหลือมานิดนึงเหลือมานิดนึงเหลือมานิดนึง
ไอ้ตัดใส่เป็นเอี้ยมเด็กเลย
ทำงานหนักนะเสื้อผ้ามันก็ต้องขาดหลุดลุ่ยกันบ้าง
เอาผลลองอ่ะ
ทุบนี่
เอาละเรียกว่าเอี้ยมดีกว่าเนี่ยเรียกว่าผ้าคลุมอ่ะ
อ่ะแจกให้เลย
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เนอร์เซอรี่อ่ะคุณคุณครูเอาอาหารเช้ามาเลยครับ
อะไรอ่ะเดี๋ยวเอาเสร็จมานี่มานี่มานี่
เละเทะไปหมดนะ
มานี่ ไอชนชั้นต่ำมานี่
มาอีกหนึ่งป้าย
อ่า
ชาวนาวี
โตลุกมักโต
โตลูก อ่า
มา
โอ้ยสวยรอบนี้เองทางให้ดีนะ ผลผลิตดีใช่ไหม
ในมือดีอยู่แล้วได้
มึงมาแต่ตัวเนี้ยเนาะ
พี่จะได้ตองนะพี่ชาย เอาไม่ได้
ไปแล้ว
ต้องลงเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคิงสามใบกูจะสู้ไงอะ
ลอย
ต่ำสุดไง
กูเจอตองคิงก็สู้ไม่ไหวว่ะอันนี้
มึงลงอะไรก็ได้ ลงอะไรก็ได้
อุ้ยแยกคู่ด้วย
เฮ้ยตองสามอยู่ในมืออย่างนั้นล่ะ
เย้ ยิ้มแล้วเองยิ้มไง
เชี่ยก็บ้าแล้ว
เอ๊ชัวร์ไอ้สัตว์
ถือว่าข้าม
แล้วมึงมันเหลี่ยมกูมึงไม่ได้หรอก
เหลี่ยมต๋อง
นี่เหลี่ยมตอง
เจ็ดดอก
ต๋องต๋องต๋องอ่ะ
จัดไปพี่ชาย
เล่นยังไงวะ
ไอ้แต่สลับเป็นเสี้ยว
เหมือนกูนั่งดูยายเล่นไพ่
นี่ตรงนี้
แปด
เฮ้ย
กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
มึงตองสามแล้วมีตองอื่นอีกเหรอ
ผมผ่าน
ไอ้เหี้ยตานี้กูบอกเลยว่าผ่านครับ
เฮ้ยผ่านหมด
ไอเด็กตัวนี้มันก่อกบฏพร้อมก่อกบฏ
แสบใช่ไหมล่ะ
อ่า
เปิดด้วยคู่ห้านะคู่ห้าก็ต้องคู่หก
โค
กลับด้าน
เอ้ยกลับด้าน กูเก้ากูแตกไปเอ้ยเดี๋ยวนะ อ่ะไปเล่นหน่อยวะไอ้สัตว์
กูสิบครับ กูแมม
เฮ้ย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 สี่ใบ
เฮ้ย
สอน ไปได้ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านนะเฮ้ยคุณรวบอะไรครับคิงอย่าอย่ามาลงมารวบเอาไปครูแมมดองยายครับ
อ่านไหมครับ ได้เบอร์
เย้
เอาดิ
ใส่เข้ามา
สองต้องออกลง
เอ้ ย
จังหวะนี้สองต้องออกลงแล้วน้องเพราะถ้าสองไม่ออกลงมึงเข้าลงแทน
กระแทกมาน้อง
เย
กูบอกเลย
ก้ระแทกมาน้อง
ราชินีกูมาแล้วไอ้สัตว์
สาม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 
คิงอย่างมึงอ่ะ
ขอผ่าน
นะ
สอง
ลุยไป ลุยไป
เอ้า
เฮ้ย
สิบเฉยเฉย
ไม่ให้กูเล่นเลยสัตว์
สิบเฉยเฉยสิบเฉยเฉย
กูกะว่าลงน้ำต่ำกูอุตส่าห์เชียร์ราชินีกูมาแล้วไอ้สัตว์นะ
สอง
ลุยไป
สิบเฉยเฉย
ไม่ให้กูเล่นเลยสัตว์ ไอชิบหายข้ามไปไกลข้าม
ลงดีๆนะมึงอะไปไปยักหน้าอะไรนะเฮ้ย
มึงอ่ะ ถ้าเมื่อกี้กูลงนะมึงล้มได้เลย
เวอร์
อืม
อื
สู้เขาองค์ราชินี
ม
คิดดีดี
ทานก่อนดอกนี้
ผ่าน
ผ่านเฮ้ยสวย
สวยดิ
เริ่มต้นที่สลา
ให้เล่นก่อน
ทำดี
ถึงเวลาแล้วสินะ
ทำอะไรอีกแล้วนะ
ให้มาเลยทำไม
เราจะตองอย่างเดียวเลย
เลยเลย
เอ
มีเกี่ยวมาตลอดเลย
้ย
ของบาทของบาท
สวยน้อง ขออนุญาตเฉือน
เฮ้ยบ้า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 
เวอร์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 
เริ่มละ
ผ่าน
ผ่านเก็บ
ถ้ามึงสู้กูจะกระโดดข้ามไปซอยหน้ามึง
เฮ้
เฮ้ย
เอ้ย
ย ไอเด็กคนนี้มันไล่ผมอ่ะ
อะไรเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วนี่สองตองอุ้ยตองโอ
ผมผ่านมันมีไอ้นี่มันมี
ผมบาน
นี
สองสอ่ง
เราสองผ่านเยี่ย
วิ่ง up level up level กันแล้วล่ะ
เฮ
มั้นมีอันนี้แหละถึง
ย ใช่
ถึงล้มมันไม่ได้
ต่อไปตาใคร ตาพี่บอมปะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ลงอะไรไปใบท้าย
เอาสุดท้าย
สิบป่ะ
สิบสิบสิบ
อ่ะสิบวางมาสิบวางมาอ่ะเหลือป่ะ
เลิฟ
บ้าน
แจ็คครับ
เกียร์ up เกียร์ up level ไม่ทันเลย
ผ่านครับ
มาผ่านไปแล้วนี่มาพี่เลิฟสองครับ
ผ่าน
ถือว่ายังรอด
นี่ครับ
สองสี่ผ่าน
อีจะล้มได้เหรอ
ผ่านเหมือนกัน
เด้งกลับ
วน
เอ๊ะถือว่าโลเดิมยาว
โน่น
โลเดิม
ไม่แน่
กูเจ็ด
ไม่แน่เลยเหรอ
ไม่แน่อาจจะไม่ใช่โลเดิม กูแปด
ตาม
เอ๊ะแต่ถ้าไม่มีผ้าคลุมสีแดงก็จะเป็นสีดำก็ได้เหมือนกันนะ
ผ่านเนาะ
อืม
กูห้า
ผ่าน
อ่าคู่ห้าผ่าน
เก้า
ผ่าน
หัวชัดละ
คิง
ผ่าน
สาม
เอาอะไรมาเล่นเนี่ย
ไม่ถือแปด
เฮ้ยเอ้ย
โลเดิมฮะ
ถือแปดอ่ะ
โลเดิม
แม่เมื่อกี้นี่กูคิดแล้วนะกูจะต้องลากไม้ยังไง
เออ
ทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆผ้ามันต้องขาดบ้าง
โอ้หลายตัดแล้วด้วย
ต้องมีแบบ
ดูตรงกันชอบว่าตัวนี้เราอะ
เอาผมเหลือสองกับเหลือตองสองใบเดียวกับตอง
นั่นนี่ ข้างนี้
เออ
ปึ๊บ
อืมกะแต่งเต็มหน้าเลยเลยฮะ
อ่ะ
ตองเอ็ดสินะตอนนี้
แน่ตาแน่
ใคร
เนี่ยกูว่าไม่แย่นะเนี่ยร้าน
คิง
กูแย่
ไม่หมายถึงว่าให้คนที่จะถือดีๆอะ
โอ้กูอะแย่
คิงตองเอ็ดมานี้ ผมอ่านไปละ
เวอร์ ไม่มีตองเอ็ดครับ เขาเขาให้มาผมก็ให้ผมมายังไม่ถึงฝรั่งเลยนะ
ตาผมใช่ไหม
อ่ะ
มาจากซอยนานานี่
เฮ้ย
ไม่ได้
เล่นอะไรอ่ะ
ทำอะไร
ทำอะไร
ก็ลงอ่ะ
ลงทำไม
จะลง
เอาเอา
มึงอะเหมาะสม ตำแหน่งนี้ของมึงอะเหมาะสม
ก็จะลงอ่ะ
แล้วใครจะเล่นต่อ
เออ
ก็ไม่มีอ่ะ
ผ่านนะ
เออ
ทำทำไมอ่ะ
ไม่เก็บไว้ตบสองเสริงอะไรไม่เอาเลย
ไม่สงสัย
ไม่สงสัย
ทำไมเสื้อผ้าหลุดลุ่ย
สงสัยจะชอบตัวนี้จัด
เจอทางไงเขาเจอทางแล้วไง
หก หกแล้วอะไรนี่โมดำเจ็ดดอกจิก
เจ็ด เรียงกันแบบ แน่นๆ
ต่อไป
ชนะยังไงวะกู
เจ็ดหัวใจอยู่ที่ใคร
ไปเจ็บหัวใจ
เฮ้ยมาแล้วดิ
นี่ไงงานขาด เสร็จแล้วเก้า
เฮ้ย
เอาละแจ็ค
นี่
ดีนะดอกนี้แจ็คและแจ็คต่อ
แจ็คต่อแล้วยังไง ตองอีกกูว่าซัดมั่วตัว
ไอ้เหี้ยไปเก็บตองไว้ตู้เลย
เนี่ยถ้าถ้าไม่งั้นมึงมีเนี่ยตองเนี่ยได้ลงและได้ตบและได้ลงใหม่
ผ่าน
ทำเพื่อไอ้เหี้ยอะไรผมอ่าน
เว้ย
เฮ้ยแล้วแจ็คอ๋อแจ็คดอกจิกแล้วสิท่าตรงนี้ เบาสุด
แป๊บนะขอดูไพ่แป๊บนึงครับ
เลย
ผ่านครับ
อ่านอ่ะ
ผมรวบ
อ้าวคิงผ่านอย่างนี้
คิงรวย
กระหน่ำ
กระหน่ำ
มาเลย
ซัมเมอร์ซอลเอาไปด้วยคู่สี่ก่อน
โว้ย
คู่สี่อย่างนี้ได้ไม่ได้เล่น เย
<laughs> คู่สี่
้ ย
ยังไม่ได้อีกเหรอ คู่แปด
คู่คิง
โอ้ยกูแพ้ละ
ผ่าน
มันดันสุดเครื่องผ่านไปก่อน
ผ่าน
เอาไม่เล่นด้วยกันอ่ะ
อ่อยไว้หน่อย
และคู่เอ็ด
ผ่าน
ผ่าน
มึงอย่าแอคมากบอกแค่นี้แหละ
เอาดีๆ
มึงอย่าแอคมาก มึงมีคู่สองก็งัดออกมา
คู่สองมึงเล็กอุ๊ย
เหี้ย
นี่ไง
อ้าว
โอ้โห
อ้าว
นี่ไง
อะไรอะไรล่ะ อะไรล่ะยาดิ
กูตีมึงไม่ค่อยแรงนะแต่มึงตีกูแรงนะ
อ้าวแล้วขาก่อนตีแรงอ่ะไม่ว่ากันล่ะ
อุ๊ยแผ่นสะดุดเลย
แม่สะดุดเลย
เอายังไงครับ
ยอมดิครับรอเหี้ยอะไรล่ะ
อ่าไป นะครับ
โอ้โห
อือหือไอสัตว์ถึงเวลาแล้วนะ
ผ่านครับ
วางไว้เฉย
วางไว้ก่อน
ผ่านอยู่แล้วตัวนู้นอ่ะผมผ่าน
โอเค ว่าผมคิงไงคิงมันก็คือคิง
เลิฟ
เอาไปงัดกับมันทีไร
เฮ้ยเครียดว่ะ
แล้วคุณมีโอกาสตกไง
เย้เย้
เก้า
เก้าแล้วก็ไปนี่ เออไอ้คิงก่อนเลย
มี
เก็บดีกว่าเก็บดีกว่า
เก็บดีกว่าผ่าน
ฮะ
อ่าน
ครับพี่
คิง
เนี่ยถ้ามึงไม่เก็บตองสามไว้จังหวะเนี้ย
อืม
ผ่าน
มาครับมีเก็บให้หน่อย คู่เจ็ด
กูเก้า
ตับเขาให้
โอ้
กูแมม
คู่แม่มอย่างดีที่ดอกได้คู่แม่ม
ย อ่า
ผมผ่าน
สักทีหนึ่ง
เอาเลยครับ
จบเลย
ฮอตเอ็ด
เอ้ยตำแหน่งเดิม
ตำแหน่งเดิม ไปจะได้เปลี่ยนชุดหรือเปล่าตาซ้าย
ผมสู้
ผ่านเลย
แล้วเขาสู้
สาม
โอ้ยังอยู่
นี่ได้ลูก
เฮ้ย
ยังได้เล่น
สองห้า
อ้าว
อุ้ย สองห้า
สี่
ได้
สู้ได้
กี่ใบไม่เหลือกี่ใบนะ
ใบเดียวอ่ะใบเดียว
เฮีย
ไม่ต้องไล่แล้วล่ะงานนี้ใบเดียว ชุดเดิม โอ้โหสุดยอด
มึงเนี่ยเกิดมาคู่กับข้องหมาไอ้น้อง
พี่เก็บไม่เก็บตองไว้วะ
ตองสามเมื่อกี้
อยากเปิดอะอลังไงอยากอลัง
เอออยาก
อยากเฟี้ยว
แม่งเอ้
สมควรแล้วตำแหน่งนั้นน่ะไอ้อะ
ย
อยากจะเฟี้ยวมาก
อยากเฟี้ยว
เออ
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรียกได้ว่า
ครับ
อี พี แรกก่อน
ใช่ใช่
นะ ชุดอาจจะยังไม่ค่อยเต็มแต่ อี พี ต่อไปใครอยากดูก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะนะ
ใช่
กี่คอมเมน
ครับผม
ถูกต้อง
ต์กี่คอมเมนต์
นะประมาณ สี่แสนห้าหมื่น คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวเราจะทำ อี พี ถัดไปนะฮะ
เออ
ปีไหนเนี่ย
นะ
รอติดตามแล้วกันนะครับแล้วก็รอบหน้าอาจจะเปลี่ยนคนเล่นมาบ้างเพราะว่าหนุ่มญี่ปุ่นเขา
ใช่
comeback กลับมาแล้ว
อ่า
อา
เอ่อนะฮะ
ใช่
ใช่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 
เผื่อใครรออยู่นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมวันนี้สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ
เลยครับ
ครับ